สนับสนุนโดยบริษัทหลักทรัพย์ SBI ไทยออนไลน์เลือกทางฉลาดรับโอกาสที่เหนือกว่า สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกับดิฉันธนวันบรรณชนนะคะดัชนีตลาดหุ้นไทยหลังจากที่แกว่งตัวอยู่ในกรอบค่อนข้างจะไซด์เวยนนะคะสำหรับในวันนี้บรรยากาศการลงทุนเปิดมาตลาดกระโดดลงมาอยู่ในแดนลบหลุด1,400จุดลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ลบเป็นตัวเลข2หลักกันเลยทีเดียวนะคะจะไปกําหนดกลยุทธ์การเทรดฟิวเจอร์กันก่อนพูดคุยกันกับคุณนิพนจรสิทธิ์จากิวัทสลักซาเบราค่ะคุณที่พนสวัสดีค่ะครับสวัสดีค่ะค่ะสำหรับกลยุทธ์ในการเทรดฟ ต้องต้องถือว่ามันหลุดนะค่ะอ่อคือจริงๆต้องดูถึเงเยน็นแต่เราต้องถือว่าหลุดไปแล้ว884.3เนี่ยค่ะพอหลุดไปแล้วเนี่ยเราต้องรอจังหวะของการเด้งช็อตนะฮะแล้วก็สต็รปลอสก็อยู่ที่ประมาณอ่อสต็ร์ลอดอยู่ที่89 895ประมาณเนี่ยนะฮะค่ะเป็นเป็นเด้งช็อตนะครับมตอนนี้ไม่ต้องไฟฟลูช็อตมาหรอกนะฮะมันเยืนอยู่แถวนี้อีกนานแต,แต่ในในระบบมันบอกว่าตอนนี้มันเป็นขาลงไปแล้วนะครับเพราะคุณขนาดใหญ่มันก็ ลงหมดแล้วนะครับค่ะเพราะฉะนั้นเป็นเด้งเด้งช็อตตลาดตลาดเนี่ยจะเป็นไซเวดาวลงไปแล้วถ้าผมพูดถึงเซนเนี่ยเซทจะลงไปพันสามถ้าพูดถึงเซตนะค่ะมันจะค่อยๆซึมลงมันจะไม่ลงเลยเพราะนั้นทีเฟกเนี่ยมันต้องใจเย็นๆนะครับรอให้มันเด้งขึ้นมาแล้วค่อยช็อตนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็พอลงมาก็ปิดไปแล้วมันเด้งก็ช็อตใหม่ฮะมันจะค่อยๆลงค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะค่ะมันจะไม่ลงแบบพวดพลาดแบบว่าเป็นขาลงแบบ จริงๆนะครับเพราะนั้นมันเล่นเขาก็ค่อนข,ข้างยากนะฮะค่ะถ,ถ้าใครจะเล่นลองอน่ะดูด้วยแถวแปดแปดแปดเจ็ดหนึ่งเนี่ย<ม>น่าจะมีดีบาวแรงๆนะค่ะนะครับ,รบเพราะนั้นถ้าแถวเนี้ยแปดเจ็ดเจกแปดเจ็ดหนึ่งก็อยู่ไม่ห่างกันมากนะครับเราเราก็รอที่จะลองแถวนั้นก็ได้นะครับแต่ลองก็คือสั้นๆน,นะครับ แต่ในแต่เทรนน่ะเป็นเป็นระยะสั้นเป็นลงแล้วนะฮะค่ะเทรนระยะสั้นป็นลห,ลหลนรือว่าหลุดแล้วนะครับค่ะได้ค่ะก็ขอบพระคุณมากมากนะคะเดี๋ยวอ่งนี้ผู้นิตามอัปเดตกันต่อค่ะสวัสดีค่ะคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์เอราคะก็ะเป็นมุมมองกลยุทธ์ต้องเรียกได้ว่าหลุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์หากว่าจะจับจังหวะถ้าจะมีการลองต้องรอก่อนนะคะส่วนถ้าหากว่า จะรอจังหวะของการที่จะชอ็อตก็อาจจะต้องรอให้เด้งด้วยนะคะเด้งก่อนแล้วค่อยชอ็อตลงมานะคะเพราะว่าภาพในระยะสั้นนั้นเป็นลักษณะของการลงนั่นเองค่ะส่วนการลงมาของตลาดหุ้นในวันนี้มีปัจจัยอะไรบ้างต้องกําหนดกลยุทธ์การลงทุนหุ้นแต่ละกลุ่มแบบไหนนะคะโอกาสในการลงยังมีดาวไซริคส์อีกมากขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหาคําตอบรอพร้อมๆกันกับนักวิเคราะห์ในรายการค่ะ ไปประตูแห่งโอกาสสร้างอนาคตที่สดใสเรียนจบไวัยได้งานเร็วเปิดสอนสี่หลักสูตรคุณภาพเปลี่ยนภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติที่สถาบัาน6เดือนฝึกงานในโรงแรมชั้นนำา3เดือนสำหรับผู้ที่จบชั้นมหปวชปวสและผู้ที่ต้องการเปลี่ยนงานเพื่อเข้าสู่วงการโรงแรมจบแล้วเป็นที่ต้องการของอุตสาหกรรมการโรงแรมและท่องเที่ยวเปิดรับสมัครแล้ววันนี้